มาจ้าทุกคนมาตามคำเรียกร้องเนาะ มีเพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาว่าอยากเห็นวิธีการขั้นตอน หุงข้าวกระทะตั้งแต่แรกเริ่มเลยมื้อนี้แม่นันสิมา บอกอย่างละเอียดเลยจ้ะมาเบิ่งวิธีการขั้นตอนการเฮ็ดของเพิ่นเลยเนาะ เพิ่นก็สิก่อไฟก่อนแบบนั้นเลยจ้ะใช้ไม้ฟืนเนาะอันนี้ก็คือข้าวหนึ่งถัง ต่อหนึ่งกระทะเพิ่นก็สิเทข้าวใส่หม้อประมาณนี้แหละจ้ะเสร็จเพิ่นก็สิเอาไปล้างทำความสะอาด อ่าเพิ่นก็ก่อไฟลุกเต็มที่พร้อมแล้วเนาะอีกคนหนึ่งเพิ่นก็สิเอากระทะมาตั้งรอเลยจ้ะ แล้วก็จะเทน้ำใส่ลงไปนิดนึงเพื่อบ่ให้ไฟไหม้ติดก้นกระทะเนาะจ้ะ กระทะของเพิ่นสังเกตเบิ่งเด้อจ้ะเพื่อนๆมันจะมี อ่าเป็นปลากระป๋องหรือกระป๋องนมก็ได้เพื่อระบายอากาศเนี่ยเพิ่นตั้งเพิ่นตั้งกระทะเห็นบ่จ้ะ สามมุมเนาะ เพื่อที่จะระบายอากาศลมสิได้ผ่านไฟสิได้บ่อูดอู้ควันไฟเนาะจ้ะอันนี้ล้างข้าวเสร็จเรียบร้อยเพิ่นก็สิเอามาลงกระทะแบบนี้เนาะ อีกคนหนึ่งก็สิยกน้ำใส่ น้ำถังหนึ่งยี่สิบลิตรแม่นบ่จ้ะเพิ่นใส่หมดเลยเนาะข้าวหนึ่งถัง ต่อน้ำ หนึ่งแกลลอนสีขาวยี่สิบลิตรนี่แหละจ้ะ เพิ่นก็สิซอยกันสองคนสามคนประมาณนี้เนาะ เบิ่งให้ละเอียดเบิ่งให้ดีเด้อจ้ะเพื่อนๆถ้าผู้ใดสนใจอยากเฮ็ดเป็นเนาะทางภาคใต้เพิ่นสิเฮ็ดแบบนี้เนาะมีการมีงานบ่ว่าสิเป็นงานอิหยังก็แล้วแต่เนาะ จะเป็นแผนกผู้ชายที่หุงข้าวอันนี้เพิ่นใส่น้ำลงไปเสร็จสรรพ เพิ่นก็สิเอามือไป วางลองเบิ่งแบบนี้แหละจ้ะคือจั่งเราหุงข้าวหม้อหุงข้าวเรานี่ล่ะ มันหลายเพิ่นก็ตักน้ำออกประมาณนี้แหละจ้ะ นี่คือวิธีการเสร็จแล้วก็สิใส่ฝาแบบนี้แหละจ้ะเพราะว่าเครื่องมือเพิ่นมีครบทุกอย่างเนาะปิดไว้ก่อน อ่าอันนี้ข้าวเพิ่น พร้อมที่ใกล้จะสุกแล้วนะทุกคนเพิ่นก็สิถอดไฟออกไฟฟืน หุงข้าวไฟฟืนนี่หุงง่ายจ้ะเพื่อนๆบัดนี้เพิ่นก็สิปิ้นข้าวให้ว่าส่ายข้าวจั่งซี้แหมพี่น้อง นี่รอบที่สองเด้นี่ คนข้าวกับข้าวเออให้มันสุกทั่วถึงแหมจ้ะ แล้วก็เอาฝามาปิดไว้อีกคือเก่าหั่นล่ะ สิเฮ็ดอยู่สองรอบสามรอบเฮ็ดแบบนี้เนาะจ้ะถ้าบ่แบบนั้นก็ข้าวมันกระทะใหญ่มันสิสุกบ่ทั่วถึงเนาะจ้ะ อันนี้ก็รอบที่สาม คนแล้วก็ปิดไว้คือเก่าล่ะจ้ะรอให้ข้าวสุกเต็มที่เนาะ อันนี้สุกแล้วพร้อมตักจ้ะ ถ้าเพื่อนๆทางภาคอื่นๆอยากสิเฮ็ดตามก็เฮ็ดได้เด้อจ้ะสังเกตเบิ่งเด้อเตาของเพิ่นคืออิหยังเพิ่นเอาถังสีเด้อจ้ะ เอามาตัดครึ่งเนาะ ตัดครึ่ง แล้วก็ตัดเฮ็ดแบบนี้เลยจ้ะเป็นรูปทรงเตาตั้งแบบนี้เลยเฮ็ดง่ายๆเนาะลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะภาคอื่นๆเนาะตักข้าวใส่หม้อเสร็จเรียบร้อยบัดนี้เราก็สิได้กินข้าวดังจ้ะเพื่อนๆข้าวดังนี่ก็แล้วแต่ความชอบของบุคคลเนาะบางคนเพิ่นสิใส่น้ำกะทิสดบางคนก็สิใส่ซอสฝาเขียวแบบนี้แหละจ้ะส่วนข้าวที่สุกแล้วแม่ครัวก็สิเอามาใส่ถุงแบบนี้แล้วก็เก็บใส่ในลังโฟมเก็บใส่ในลังโฟมมันสิเก็บความร้อนได้โดนจ้ะพร้อมที่จะเสิร์ฟใส่จานไปเสิร์ฟได้เลย ส่วนข้าวดังของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วจ้าทุกคน มากินนำกันเด้อ